หรือว่าไงครับ
ไม่ถึงน้องหรอกกูไม่ได้เอาอะไรมาให้มันกูแกล้งมันเสร็จแล้ว
แค่แตงโมยังไม่ตกใจเลยอัดคลิปยังไม่ทัน
มีมาก แกล้งเฉยๆแหละจริงๆอ่ะนะ นี่นะคะ เดี๋ยวเราจะเอาเค้กไปเซอร์ไพรส์น้องป็อปกันนะคะ
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday Happy birthday to you.
อุ้ยน่ารัก
หันไปอธิษฐาน อธิษฐานก่อน มา เจาะลูกโป่งด้วย
เอาเลยนะ เฮ้ย มีเหรอ
อ๋อไม่มีก่อน
อะไรนะ
เจาะลูกโป่ง เย้ Happy birthday นะจ๊ะน้องป๊อป
ขอบคุณค่ะ
เละนะเพราะว่าเมื่อกี้ติดไฟมันไม่ได้
น่ารักอ่ะ อันนี้
ดูดูจากมือหนู
อันนี้บริษัทให้นะคะ
อ่
ขอบคุณค่ะ
นี่พี่ผึ้งอะไรอย่างงี้พี่ก็เลย
เฮ้ย เหมือนมีในในนะอันนี้บริษัทให้
อ่า นี่
สรุปหนูทำอะไรอ่ะ
ทำอะไร
คลิป
ทำไมไม่มี
ไม่
ไม่มีอะไร
อ่ะ
มึงทำอะไร
เมื่อกี้เกิดอะไรขึ้นหรอ
มึงทำอะไร
ไม่รู้ ไม่รู้อ่ะ
อ๋อไม่มีไม่มีอะไรหรอกอันนี้ก็มาอวยพรวันเกิดให้น้องเฉยเซอร์ไพรส์ซื้อเค้กมาให้นะ
ขอบคุณค่ะ โอเค
โอเค เพราะว่าพรุ่งนี้วันหยุด
อวยพรให้น้องสิ
ขอให้มีความสุขมากๆร่ำรวย แล้วก็เป็นคนดีคนเก่งของออฟฟิศเราใช
แล้วก็ขยันขยันแบบนี้ตลอดไปนะคะ
่ ค่ะโอเค แวะมาทักทาย
อืมน่ารักอ่ะ
น่ารัก
มันเป็นอะไรอ่ะ
อ๋อ มันมันเป็นมือพี่ที่มันใส่ลงไปแล้วมันร้อนแล้วก็แบบ
แล้วพี่ฝ้ายก็สะบัดมาหาหนู
อาจจะเค็มๆหน่อย
ทำไมพี่ฝ้ายเป็นคนแบบนี้อ่ะ มันสวยอยู่แล้วอ่ะ
คือ มือสั่นอย่างเงี้ยแล้วดิคิดดูดิ อยู่อย่างเงี้ย ไฟลนรอบแล้วมือสั่นอยู่อย่างเงี้ย
เราก็แบบ น้องทำอะไร น้องทำอะไร
เดี๋ยว เกิดอะไรขึ้นแล้วอีกมือนึงอ่ะ
เมื่อกี้ เสร็จยัง เสร็จยัง เมื่อกี้พี่ฝ้ายบอกว่าอยู่อ่างทอง
เออ ก็เนี่ยอยากจะอ่างทองไง
อืม
เอ้ยอ่าเอาไว้เอาไว้กินกันนะ
อ่า
โอเคเดี๋ยวพี่ไปแล้วพี่ไปธุระต่อนะ
อันนี้คือมา มาเซอร์ไพรส์คือคือพรุ่งนี้จริงๆเป็นพรุ่งนี้วันเกิดแต่ว่าเรามาเซอร์ไพรส์ก่อนเพราะพรุ่งนี้หยุดอ่ะ
เซอร์ไพรส์ อ๋อขอบคุณค่ะ วันเกิดนะ ใช่
ก็เลยก็เลยมาเซอร์ไพรส์ก่อนนะ เดี๋ยวเดี๋ยวหาว่าลืม
นี่เค้ก เค้กมีดีๆไม่กินกินเทียน
อืม
อืม
ๆอ๋อชอบกินเทียน
เอ้ยตอนแรกเราจะมีของขวัญหนักกว่านี้ แต่พอดีหาไม่ทัน เอาเอาเอายังพี่ฝ้ายอ่ะเอาเด็กเด็ก
เอายังเอายัง โอเคอะไร
เอายัง เอายังอ่ะ
เอาเลยเอาเลย
เอายัง เอายัง เอาดิ
เฮ้ยล็อกไว้ล็อกไว้ล็อกไว้
ล็อกอะไร
ล็อกยัง
ยัง
พี่ฝ้ายจับเร็ว
ยัง
สอง
อ๋อเหรอ ไม่อะไรเอาแค่เอาแค่เอาเค้กมาให้
โอเค
โอเค พี่ไปกันต่อแล้วนะน้องอะไร
จ้าไม่อยู่กินเหรอ
ไม่กินกันเลย แล้วเหลือก็เก็บไว้พรุ่งนี้มะรืน เก็บไปกินที่บ้านโอเค
หนูว่าเก็บไว้ เก็บไว้วันจันทร์
เก็บไปกินที่บ้านว่าจะเราออกนอกสถานที่ไม่ได้อยู่ โอเค ตอนนี้ไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย
Happy Birthday พี่ป๊อปด้วยนะคะ